เช็ดโลดเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนมาแล้ว เอาอันนี้เข้าไว้ก่อน มีหยังบาดนี่พ้นมาบาดเดียวเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกบาดนี้ เฮาใช้อุตส่าห์ล้างรถเมื่อวานอยู่ฝน พี่น้องเนาะ แอบสำเร็จสองคานพี่น้องเนาะ ร้อยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ต่ออีกวันนี้ก่อนสิกลับบ้านพี่น้องเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายพี่น้องเนาะน้องชายสิกลับบ้านบัดนี้สิมาเทคานช่วยน้องๆก่อนพี่น้องเอ้ยเอาคนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกับช่อง YouTube น้องตู้ไชปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ฮะวันนี้โอ้น้องจ้อยสบายดีเด้อน้องจ้อยเด้อ
โดยสบายดี
โดยใช่เห็นฮอดใช้แล้วนี่เนาะ
เอาสว่านมาไหม
ของพ่อแก่น้องจ้อยน้องลา
เกือบต่ำแล้ว
เกือบตำกันบัดนี้เนาะสองพ่อลูกโอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยโห โคตรเรียบร้อยบ่น้องจ้อย
โดย
เทบ่บัดนี้ ลุยลุยบัดนี้พี่น้องมา น้องใส่สิเทซอยบัดนี้ ตั้งกล้องใส่เด้ พอแก้วว่าไปตั้งกล้องให้
ไปคานรถ
<laughs> ถ้ามันตกได้จะเป็น รับผิดชอบไม่ค่อยเด้อเจ้า บ่ได้บ่เห็นมุมนี้มืดๆเปลี่ยนมุมก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ ตั้งไว้หันแล้ว
นี่
นี่
นี่เนาะ อ๋อโอเค
บ่มีหยัง
มา
ใกล้สิตัก
มาก่อนชวนเอง
อาจจะใช้ช้อนก็ได้
อันหนึ่งอันหนึ่ง
ถอดกระเป๋าบ่ เก็บกระเป๋าไว้ก่อน คนบางคน ฟังบ่เพลงน้องจ้อยสิร้องเพลง ฮะ บ่น้องจ้อย ฟังบ่เพลงอ่ะ ส่วนใส ส่วนสิขู่บ่
การไปคู่
ใส่บ่สองคู่บ่
คู่สอง
คนงานเจ้าไปใส่เบิดบ่
บ่ฮู้ นี่นี่
เฮ้ย
โหไหม
มาพูดถึงก่อน
เริ่มเลิกที่ดินมันหลายโพด
ก่อนเอาก่อน
เอาไหม
มาใกล้ที่
นี่ต้องหินจ้ะ นี่ต้องหินเออทำอย่างนี้ บ่ เออได้
ตากระปูนะเด้อ นี่จะมาหิน
มันจะคีนบ่
เออ
จ้อยเอ้าจะคีนบ่
ว่าอีกสามคู่อีก
เล่นเวลาเลยแสลง แสลงพี่โอ้ถูกแล้ว ไอ้จับเราจับผู้เดียวใช่ น้องงัดเล็กนี่ นะ ดังงัดเล็ก
เด้บดแล้ว
เห็นแล้วบ่
บดแล้วบดแล้ว
บ่เห็น ที่อย่างเดียว
ฟังบ่เพลงช่วงอะฟังนี่ ขอแก้วฟังบ่เพลง โอ้เห็นบ่ว่านั่นเนาะเพิ่นดังเลยเด้ เพิ่นดังเลยเพิ่นยิ่งเลย
พี่ชาซอยนะดิ
อ่ะคนคนคนก่อนสิ บ่ฮักบ่ส่วนบ่ฮัก ฮักกะยาเนาะ จักละเว้าไปช่างผู้เดียวเนาะ
จุ่มเจ้า
ย่อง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 อยู่ ໃຜຢາກເມືອ ໃຜບໍ່ຢາກເມືອ ພຸ້ນແລ້ວຂ້ອຍ ມື້ອື່ນພຸ້ນແລ້ວເມືອ.
ໂອ້ຍ ຫາ ບໍ່ຮູ້ ຄຳຕອບ ແລ້ວນະ ໂອ້ຍ ວ່າສຽງລົງ ພໍ ມາດີກວ່າ ມາຄອຍຄອຍຢູ່ເນາະ ດາວຍັງໄຫ້
ປ້າ
ຈະໄດ້ຍັງໄຫ້
ເອົາມາທາງນັ້ນແຫຼະ ແສງນະ ໄດ້ຕາຊ່ອງໂດຍເລີຍລ່ະ ນະ ຄອຍໄປເຫັນ
ໃຊ່ ໄປເບິ່ງດູດາ ກູຍັງບໍ່ເຫັນ ເບິ່ງດູ ມັນແມ່ນທັບມະນຸດ
ເບິ່ງດູ
ຈັດການມັນດາວ ມັນບໍ່ແມ່ນ ຢູ່ກະທ່ວງໝົດເຮ ຄິດວ່າເຫັນ
ຄືລະ ລະ ຄອຍແມ່ນະ ນະ ດາ ດາ ດາ
ມັນບໍ່ແມ່ນ ໂອ້ຍ ກູຕື່ນດາວ ໂຍ່ ທາງນີ້ຫາຈົນເມື່ອຍຍັງບໍ່ເຫັນ ນີ້ຍ່າງມາບໍ່ເຫັນ
ເອົາອີກເດ້ເນາະ
ໄອ້ຈ້າ ໄອ້ຈັກມັນ
ແມ່ນຈັກທີ່ເບີຫືນເລີຍຈ້ະ
ເອີ ໄວ້ຢູ່ເຮືອນ
ຕີນ້ອງກ້ອຍ.
ເອົາໄໝ ຕົກຂີ້ຕົມໄດ້
ເດ້ ຝົນຕົກນີ້
ມືດມາແລ້ວເນາະ
ຕົກອີ່ຫຼີເດ້ ມາໃຫ້ເຈົ້າເມືອ ມາແລ້ວໄດ໋ຝົນ ມາແລ້ວໄດ໋
ເວົ້າໄປ ໂອ້ ຝົນຕົກບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ
ເຊັດ
ເຊັດໂລດ ດຽວ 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 ແປັບໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ຝົນມາແລ້ວ ເອົາອັນນີ້ເຂົ້າໄວ້ກ່ອນ ມີຫຍັງບາດນີ້ ຝົນມາບາດດຽວເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນຕົກບາດນີ້ ເຮົາໃຊ້ອຸດສ່າລ້າງລົດມື້ວານ ຝົນຊິມາຕົກໃສ່ ເຊັດໂລດ. ດາວເກັບອຸປະກອນເຂົ້າໄວ້ກ່ອນ. ກຳລັງເຮັດວຽກໃສ່ນ້ອງໆເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຝົນ ເອົາ ດຽວພັກກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກັນ.
โอ้ยเช็ดโลดพี่น้องเอ้ยเมื่อบ่ได้บาดนี้ โอ้ กับน้องๆ ตาคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เศร้าซะเศร้าซะ นะออกมาต่อบาดเศร้าเลย พอเด้ออย่าตกเด้อ
เราต้องไปนี่กันนะ
<laughs> จ้านขากล้องเท่นี่พอแห้ง เงินเดือนทางเดือนยังบ่จบ <laughs> 3 เดือนผู้ได้เผื่อขอสิได้ขากล้องอันนี้
มาซื้อเล็กเลย เล็กเลยบ่ได้เอาเนาะ บ่ได้เอา ด้วยเนาะด้วยเจ้าเอามาเนาะ
ตีก่อนตีก่อน มันตกไหลแว่นี่เนาะยังขูดนี่คือบ่ถอกนี่
จ้อยแล้วหมด
โอ้เช็ดเช็ดเช็ด ไหลโจกโจก
มาอยู่ ยังทำ รุดออกทำมาอยู่ มันทำแล้วอยู่ แต่พอ ลายพวก
ถอยออกรอ10 ล้อถอยออก
ไปที่ไหน
ใส่ต่อดิ มันบ่หลายผลหรอบ่
อ๋อ บ้านนั่นนี่
เนี่ยเรามันยิงแขว
อ๋อ
มันหลายคนเลยจ้อย
บ่ได้เล่นหมดเลย เนี่ย
ใช่คนเลย ส่วนหน้าตัก ตักออกบ่
เอาเล็กไปแรงโยนน้ำทางมันตัวใหญ่ๆมันบ่มีตัวงัด บ่มีตัวงัด โอ้
คนจีนเลย ตัวคนจีนก็ได้ออกมาหมดเลย
ตีมันขึ้นเจ้าเก็บไว้บ่
โอเค
นาเขาตีเขาเสื่องไว้อยู่นี่ กระสอบปูนก็บ่เห็น เอามามาสอบ
เก็บเขาเก็บเขาก็ช่วง
เขาเสื่องไว้อยู่นี่นะสายยาง
ได้คนงัด
ระวังนะมันพอบ่ได้จุดกระบอก มันบ่นะ
ไปก่อนคุณ
ในเจ้ามาเมียนเฮือนคือนี่ เขาคือว่าเจ้า มันมีเฮือน
การโยนบ่ คาตุโยฮะ
คอนตี เขาเสื่องอยู่นี่
เอาว่าโย
มันก็สอบปูนตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือ
ที่บ่ได้
ดำยางตัว ยางอีกตัวหนึ่ง ตัวดำๆ เห็นบ่บ่ เห็น คนที่ดำยางดำ
อืม
เออต้อง
ไปบอกเก็บเขาเก็บเขา เขาว่า
เลย ได้ของ ได้เลย นะ
บ่สองเต้นนี่ทำไงแล้ว มันไปตัด
แต่งกด
เจ้าเลยมันขับโดนจับ เช้านี่เขาจะใส่
ใช่เจ้านี่ มันดาวเพิ่นงัด
มันจับปลา
อ๋อใช่นี่ใช่อยู่
ใช่
ข้าไล่จะข้ามหนึ่งเราไล่ข้าม
ไปใช้แถวอยู่แถวนี้
เรื่องขาคุณจัก อยากมองเรื่องปั๊บเป็นอย่าง ปั๊บเป็นอย่างไรจ้ะ
ตัวน้ำบ่
ว่าลงไปอยู่
แต่แล้วน้องจ้อย
ยังนิดนึง
น้อยหนึ่ง ตีอีกวันหนึ่งตีวันหนึ่งแล้วเลย
มันบ่ได้ชอบจนบ่ฮะอะไรมึง บ่ชอบ
มีตู้อยู่บ่
ฮะ เออจำดอกพู้นแหล้ว
เร็วน้องจ้อย ลุยลุยลุย
งานแล้วมันโก่งเลย ดึงออกมาตัดบ่ได้ ดึงออกมาตัดปลายมัน ยังบ่นะ ดึงออกมานะเบียน
ไปไป
ปลายมัน
เจ้าก็จะที่ เทบ้าเนี่ย น้องหลากวนยาก
ว่าจะเก่าขึ้น
พอบ่น้องหลา
แล้วช่องคุก
ก็ดึงออกมา
คู่หนึ่ง พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
เอ้ยมาเบิ่ง พี่น้องเนาะ เด้อ แอบสำเร็จสองคานพี่น้องเนาะ ร้อยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยถือว่า สองน้องเพิ่นแล้วกันเนาะ เทคานพี่น้องเอ้ย ตัดส่วนซื้อก็จนมือแดงมือดำเบิดผู้พี่น้อง แล้วนี่ด่างเลยนี่พี่น้องน้ำมือน้องใส่มันมักเป็นแข็งกระด้าง อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอลาไปพี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี